จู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 
น้องเพลงงงแล้วน้องเพลงงงแล้ว
นี่ตรงเป๊ะเลยครับผม
อะไรฮะ
พร้อมนะฮะเอ้ยคิดถึงหนิงใช่ป่ะเออ
ตรงไหมปากตรงไหม
ตรง
ตรง ตรงกูดิ
อ่ะพี่โหน่งพี่โหน่ง
นี่คนนี้
พี่ครับพี่ครับพี่ครับบ้านที่จูไปไหนครับที่จูทางนี้ทางนี้โอ้ยอยู่ทางนู้นโอ้
มึงจะตายเพราะเพื่อนไอ้หนังหน้าไฟ
ลิปซิงตรงอ่ะตรงอ่ะ
ตรงตรงตรง
พี่ครับ
พี่ครับพี่ครับบ้านที่จูไปไหนไปทางนี้ไปทางนั้นอยู่ทางนู้นโอ้
แปลกนะพวกมึงตลกกับพวกอย่างนี้
ลองเพลงลอง
พี่ครับพี่ครับบ้านที่จูไปไหนไปทางนู้นไปทางนี้อยู่ทางนี้โอ้
คลิปนี้ไม่ไป
คนเราเวลาคิดถึงเขาก็อยากให้เรา
แล้วคุณพ่อคุณแม่เขาทำอะไรคุณพ่อคุณแม่เขาคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรลูก
ไหนคุยกับลุงหม่ำหน่อยลูก
คุณพ่อเขาเล่นตลกอ่ะแต่ที่คุณพ่อเขาไปหาคุณแม่เขาไม่ได้ช่วงนี้
ไม่เล่นมุกเนี่ย